นวัตกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการสถานศึกษา KSMVD Model ด้วยระบบคุณภาพ PDCA การบริหารจัดการสถานศึกษา KSMVD Model เป็นรูปแบบบริหารที่ใช้กระบวนการเชิงระบบในการบริหารจัดการสถานศึกษาและพัฒนาคุณภาพ โดยใช้วงจรคุณภาพเดมมิง PDCA ที่เน้นการพัฒนาสมรรถนะ ความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะเป็นผู้มีคุณธรรมของผู้บริหาร ครู และนักเรียน ในเรื่องของสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 ปัจจัยเข้า Input ของ KSMVD Model ทำการศึกษาสภาพปัจจุบัน ยุทธศาสตร์ 20 ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจ นโยบายรัฐบาล นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายสพฐ และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี แล้วนำมาวิเคราะห์กับ SWOT ของโรงเรียนประเทียบวิทยาทาน เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2566 และนำนโยบายต่างๆ ไปสู่การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กระบวนการ process มีการดำเนินการพัฒนาสมรรถนะของครูในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 ดังนี้ K Knowledge สมรรถนะความรู้ สมรรถนะความรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มุ่งเน้นให้ครูมีความรู้ในด้านการใช้เทคโนโลยี มุ่งสู่การสร้างนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน และอบรมพัฒนาครูให้มีความรู้ในด้านการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร รวมทั้งพัฒนาครูให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ในการขอมีวิทยาฐานะตามหลักเกณฑ์ใหม่ S Skill ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 มุ่งเน้นให้ครูมีทักษะการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ทั้งภายในห้องเรียนและภายนอกห้องเรียน ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา และจัดกิจกรรมการสอนแบบ Active Learning M Moral คุณลักษณะเป็นผู้มีคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา เป็นหลักในการดำเนินชีวิต ให้ความรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมสำหรับครู โดยมุ่งเน้นให้เป็นครูที่ดี ปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต V Virtual School ความสามารถในการใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ และบริหารจัดการโรงเรียน D Democracy ยึดหลักประชาธิปไตยในการทำงานร่วมกัน โดยอาศัยการทำงานจากกลุ่มงานทั้ง 4 ฝ่าย โดยมีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ มีการจัดระบบการนิเทศแบบมีส่วนร่วม เน้นการกระจายอำนาจ และมีการนิเทศกำกับติดตาม ตามปฏิทินการนิเทศงาน ดำเนินการนิเทศตามแผนปฏิบัติการ และปฏิทินการนิเทศอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน มีการปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการดำเนินงาน โดยนำผลการดำเนินงานมาปรับปรุง และพัฒนากระบวนการทำงานให้มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง ตามวงจรคุณภาพของเดมมิง PDCA โดยมุ่งเน้นการทำงานเป็นทีมตามหลักธรรมาภิบาล ผลลัพธ์ Output ผลการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามรูปแบบการบริหาร KSMVD Model เพื่อพัฒนาโรงเรียนมุ่งไปสู่เป้าหมายการเป็นโรงเรียนคุณภาพ 5G คือ G1 Good Student คือการเป็นนักเรียนที่ดีในศตวรรษที่ 21 นักเรียนได้เรียนตามศักยภาพและความสนใจของตนเอง เรียนรู้อย่างมีความสุข มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่สูงขึ้น และผลการทดสอบทางการศึกษา O-NET นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 ค่าเฉลี่ยรวมทุกวิชาสูงกว่าระดับประเทศ ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม งามมารยาท และได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพและความสนใจ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น นักเรียนได้รับรางวัลประกวดภาพยนตร์สั้น นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง G2 Good Teachers คือการมีครูที่ดีในศตวรรษที่ 21 ครูมีสมรรถนะทางด้านวิชาการที่สูงขึ้น มีผลงานการสร้างสื่อนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน สามารถจัดการเรียนรู้ได้หลากหลายรูปแบบ มีการใช้สื่อดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข มีศักยภาพและคุณภาพมากขึ้น ครูมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น และสถานศึกษามีคุณภาพเป็นที่เชื่อถือของชุมชน ส่งผลให้ครูได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น ครูได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ประเภทครูผู้สอนที่มีการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ยอดเยี่ยม ในการประกวดรางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ SESAO4 Online Teaching Awards รองผู้อำนวยการสถานศึกษาและคุณครูได้เลื่อนวิทยาฐานะตามว17 และว21 ชำนาญการพิเศษจำนวน 20 คน และเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการตามว9 PA จำนวน 8 คน G3 Good Management คือการมีระบบบริหารจัดการที่ดีในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนประเทียบวิทยาทานได้มีการจัดทำระบบ Smart School เพื่อใช้ในการบริหารงานภายในโรงเรียน มุ่งเน้นการทำงานอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพในการทำงาน โดยใช้ระบบ Smart School โดยได้คิดค้นจากครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ โดยมีการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายของโรงเรียนประเทียบวิทยาทาน มีประสิทธิภาพเป็นระบบ ถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ รวมทั้งโรงเรียนมีระบบสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการจัดทำระบบบัตรนักเรียน มีการติดตามการเข้าออกโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 และได้รับรางวัลต่างๆ G4 Good Innovation คือการมีสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรมที่ดีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารการศึกษา นักเรียน ครู ผู้บริหารมีความสามารถในการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการศึกษา นักเรียน ครู ผู้บริหาร มีนวัตกรรมที่ดีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น ได้รับรางวัลนวัตกรรมด้านการเรียนการสอนระดับประเทศ ประจำปี 2564 ส่งเสริมสนับสนุนการประกวดสื่อวิดีโอคลิป การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมให้ครูนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการสารสนเทศภายในสถานศึกษา สู่ความเป็นเลิศด้านดิจิทัล ด้วยรูปแบบ Smart School G5 Good Network คือการเป็นระบบเครือข่ายเทคโนโลยี และเครือข่ายชุมชนที่ดี โรงเรียนประเทียบวิทยาทาน มีเครือข่ายที่ดีทั้งด้านวิชาการและชุมชน ในด้านวิชาการ โรงเรียนได้มีการจัดทำระบบเครือข่ายและเทคโนโลยี ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษา จากสถาบันการศึกษาต่างๆ เช่น การจัดทำข้อตกลงความร่วมมือทางการศึกษา จากมหาวิทยาลัยต่างๆ อาทิเช่น สถาบันปัญญาภิวัฒน์ มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสระบุรี ในส่วนของชุมชน ได้รับความร่วมมือการมีส่วนร่วม ในการร่วมระดมทุนการศึกษา และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ให้กับโรงเรียนประเทียบวิทยาทาน โดยมีการประสานความร่วมมือกับเครือข่ายต่างๆ เช่น จากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมครูและผู้ปกครองโรงเรียนประเทียบวิทยาทาน เครือข่ายผู้ปกครองสมาคมนักเรียนเก่า รวมทั้งหน่วยงานภายนอก และห้างร้านต่างๆ ในชุมชน สะท้อนผลย้อนกลับ Feedback นำผลลัพธ์ไปพิจารณา และให้ผลย้อนกลับ โดยการนำผลการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา SAR ไปวางแผน ปรับปรุง พัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อนำไปวางแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาต่อไป ผลสำเร็จการดำเนินงาน นักเรียนได้รับรางวัลยุวชนประกันภัยดีเด่น ประเภทวิดีโอสั้น รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประกวดภาพยนตร์สั้น โครงการยุวชนประกันภัยระดับจังหวัด นักเรียนได้รับรางวัลประกวดคลิปวิดีโอโรงเรียนสุจริต ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี นักเรียนได้รับเหรียญเงินในการประกวดมารยาทไทยระดับชาติครั้งที่ 3 ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดสระบุรี กิจกรรมประกวดสื่อสร้างสรรค์ ส่งเสริมเครือข่ายครอบครัวคุณธรรม หัวข้อ เรื่องดีๆที่บ้านฉัน ระดับจังหวัดจากกระทรวงวัฒนธรรม การประกวดวงดนตรีสตริง และการเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 70 ระดับประเทศ จำนวน 23 รายการ ครูได้รับรางวัล นางสาวอุมาพรนาริน ได้รับรางวัล รองผู้อำนวยการดีเด่น จากสมาคมรองผู้อำนวยการ นางยุพินพยัคฆกุล ได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการดีเด่น ประจำปี 2565 ในโอกาสครบรอบ 30 ปี จากสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษาแห่งประเทศไทย นางสาวพุทธิดาเอื้อศรี และว่าที่ร้อยตรีทิวากรฤทธิชัย เป็นผู้สนับสนุนและขับเคลื่อน การดำเนินงานสถานศึกษาต้นแบบ 7 มาตรการ เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดสระบุรี ประจำปี 2566 นางสาววิยดาลายคราม และนางสาวปวรรัตน์ปันส่วน ได้รับรางวัลครู และบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น จังหวัดสระบุรี ประจำปี 2565 นายธนพงศ์สุขุม ครูที่ปรึกษากิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการ Science for Kids จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพระนครศรีอยุธยา นายกิติพงษ์ยอดดี ได้รับรางวัลชนะเลิศภาพยนตร์สั้น สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นายกิติพงษ์ยอดดี ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดสระบุรี กิจกรรมประกวดสื่อสร้างสรรค์ ส่งเสริมเครือข่าย ครอบครัวคุณธรรมหัวข้อ เรื่องดีๆที่บ้านฉัน ระดับจังหวัดจากกระทรวงวัฒนธรรม โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนประเทียบวิทยาทาน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 สถานศึกษาต้นแบบ 7 มาตรการ เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จังหวัดสระบุรี ประจำปี 2566 ประเภทมัธยมศึกษา ในโครงการสนับสนุนการควบคุมการบริโภคยาสูบ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จังหวัดสระบุรี ปี 2565 ถึงปี 2566 โรงเรียนประเทียบวิทยาทาน ได้รับเกียรติบัตรเป็นต้นแบบนวัตกรรมด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี โรงเรียนประเทียบวิทยาทาน นำเสนอผลงานสื่อสร้างสรรค์ ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับคุณภาพดี ประจำปี 2565 โรงเรียนประเทียบวิทยาทาน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ2 รางวัลเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ประจำปี 2566 PT Protect and Take Care จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ผู้บริหารได้รับรางวัล ได้รับรางวัลบุคคล ผู้ที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น จากกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลผู้บริหารการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี 2565 จากสมาคมผู้บริหารหญิง โรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลผู้บริหารการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี 2565 จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย